คุณเป็นคน Gen Y หรือไม่ เป็นกลุ่มเดอะแบกของบ้านหรือเปล่า คุณเป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า Sandwich Generation หรือไม่ ทำไมกลุ่ม Gen Y ถึงเป็นหนี้มากที่สุด Money Trick กับอิงโคจพันธ์จะพาไปหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ ทัศนคติของการใช้เงินในกลุ่มของคน Gen Y ซึ่งถ้าเทียบในปี 2568 คือกลุ่มคนที่มีอายุช่วง 31 ถึง 45 ปี กลุ่มนี้ 70% ไม่มีการวางแผนทางการเงินล่วงหน้า และมีเพียงแค่ 22.4% เท่านั้นที่มีเงินสำรองฉุกเฉินอยู่ในบัญชีมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป ขณะที่ข้อมูลจากเครดิตบูโรแห่งชาตินะคะ พบว่าไตรมาส 3 ปี 2566 กลุ่ม Gen Y เป็นกลุ่มที่มีสัดส่วนหนี้ครัวเรือนและหนี้เสียสูงกว่าเกินครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศค่ะ ซึ่งตรงนี้เองนะคะ สะท้อนให้เห็นว่าไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่มีเงินเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องของความไม่รู้และความไม่เข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการเงินด้วย ส่งผลทำให้เป็นต้นตอให้เกิดหนี้ในระยะยาวค่ะ กลุ่ม Gen Y ค่ะมีสัดส่วนสูงถึง 32% ของประชากรทั้งประเทศ ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่เป็นความหวังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ เป็นกลุ่มแรงงานหลักของประเทศในปัจจุบัน แต่ว่ากลุ่ม Gen Y นี่แหละค่ะ เป็นกลุ่มที่มีหนี้ถึง 2.4 เท่าของรายได้ เมื่อเทียบกับช่วงอายุอื่นๆ กลุ่ม Gen Y เป็นหนี้เกี่ยวกับอะไรมากที่สุด ข้อมูลในปี 2566 ค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วก็เครดิตบูโรนะคะ พบว่ากลุ่มอายุ 31 ปี มีหนี้รถยนต์มากที่สุด เฉลี่ยเกือบ 200,000 บาทต่อราย อายุ 32 ปีค่ะ เป็นหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลมากที่สุด ราวๆเกือบ 500,000 บาทต่อราย ขณะที่อายุ 41 ปีค่ะ เป็นกลุ่มที่มีหนี้บ้านมากที่สุด และอายุ 43 ปี เป็นหนี้สินเชื่อบัตรเครดิตมากที่สุด และกลุ่ม Gen Y ที่เป็นกำลังแรงงานหลักของประเทศในปัจจุบันนี่แหละค่ะ เป็นเดอะแบกของบ้านก็ว่าได้ ทำให้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งของคนกลุ่มนี้ว่าเป็น Sandwich Generation ค่ะ ในการรายงานภาวะสังคมไตรมาส 1 ปี 2567 จากสภาพัฒน์นะคะ พบว่ากลุ่ม Sandwich Generation ส่วนใหญ่เป็นกลุ่ม Gen Y ค่ะ หรือว่าอาจจะมี Gen X บางกลุ่มที่ยังไม่ได้เกษียณอายุนะคะ ก็คือช่วงอายุประมาณไม่เกิน 60 ปีค่ะ อายุ 46-60 ปี ก็คือกลุ่ม Gen X ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จะต้องมีภาระในการดูแลพ่อแม่ที่สูงอายุ และขณะเดียวกันก็ต้องดูแลเด็ก ซึ่งอาจจะเป็นบุตรหลาน หรือว่าลูกของตนเองนั้นที่อายุไม่เกิน 18 ปีค่ะ จึงเรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นเดอะแบกของบ้าน ขณะที่กลุ่ม Gen X อย่างที่บอกว่าอาจจะมีเหลืออยู่บ้างค่ะที่เป็น เดอะแบก แต่ว่ากลุ่ม Gen X กลุ่มนี้กำลังจะกลายเป็นผู้สูงอายุในอนาคตด้วยเช่นกัน โดยกลุ่ม The Back ที่เรียกว่าเป็นกลุ่ม Sandwich Generation นะคะ พบว่าในปัจจุบันมี 1 ใน 4 ที่ต้องดูแลผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 65 ปีขึ้นไป และต้องดูแลเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีลงไป ขณะเดียวกันค่ะ กลุ่มนี้นะคะต้องบอกว่ามีอยู่ในประเทศไทย เป็นครัวเรือนที่มีอยู่ในประเทศไทยสูงถึงเกือบ 4 ล้านครัวเรือนในปี 2566 ค่ะ มาดูที่รายได้และรายจ่ายกันบ้าง ครัวเรือนไหนที่มีกลุ่มคนที่เป็น Sandwich Generation ที่ต้องดูแลทั้งผู้สูงอายุและเด็กที่อยู่ในครัวเรือนเดียวกัน พบว่าโดยเฉลี่ยค่ะมีรายจ่ายต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ 31,000 กว่าบาท ขณะที่รายรับนะคะอยู่ที่ประมาณ 39,000 กว่าบาท และสัดส่วนของค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการใช้อุปโภคบริโภคในครัวเรือน และใช่ค่ะ เมื่อเรามาดูรายรับกับรายจ่ายของครัวเรือนที่มีกลุ่ม Sandwich Generation เป็นเสาหลักของบ้านนะคะ ในการดูแลผู้สูงอายุ แล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี จะพบว่าเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางทางการเงินสูงมาก เพราะว่าครึ่งหนึ่งของกลุ่มนี้นะคะ มีเงินเหลือต่อเดือนไม่ถึง 10% ของรายได้ ขณะที่ 70% ของกลุ่ม Sandwich Generation นั้นแบกภาระหนี้สิน คงจะพอมีคำตอบแล้วนะคะว่าทำไมกลุ่ม Gen Y ช่วงอายุ 31-45 ปีนี้เป็นกลุ่มที่มีหนี้มากที่สุด และเป็นหนี้เสียมากที่สุดด้วยเช่นกัน เพราะว่าถือว่านอกจากจะเป็นกำลังแรงงานหลักในการขับเคลื่อนประเทศในปัจจุบันแล้ว ยังเป็นกลุ่มที่ต้องแบกรับการดูแลทุกคนในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุซึ่งเป็นรุ่นพ่อแม่นะคะ แล้วก็กลุ่มเด็กที่เป็นอาจจะเป็นลูกหลานของตนเอง แต่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าค่ะ กลุ่ม Gen Y กลุ่มนี้ก็กำลังจะก้าวสู่การเป็นผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการเงิน การวางแผนทางการเงินก่อนเกษียณ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าการที่จะต้องแบกรับภาระหนี้ต่อไป ถ้าชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ทุกๆช่องทางของ PPTV Wealth ด้วยนะคะ